ใช่
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมว่าในแบงค์เนี่ยต้องเปิดใจนะ
อืม
เออต้องจริงใจเปิดใจ
ในแบงค์ก็ต้องไปพูดความจริงหน่อย
ครับอืม
เฮ้ยคุณกลัวแบงค์ชาติขนาดนั้นเลยเหรอ
อะฮะ
พูดกันนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่า
เออ
โมเดลแบบนี้เนี่ย ผมก็จำเป็นที่ต้องเลือกของดีนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวผมก็ยุ่งนะ
ครับ เออ
ใช่ไหม
อะฮะ
แล้วที่บอกบสย.ค้ำเนี่ยมีทางทำให้แบบค้ำ 100% ได้ไหม
ครับอืม
ไอ้ค้ำมา 100% แต่เวลาเสียหายมันอาจจะเคลมได้ไม่ร้อยเขาก็ยังมี
อืม
อะฮะ
แกลบที่เขาต้องระวังถูกไหมครับ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องเปิดใจอันนี้พอกลับมาที่ตัวฝั่งลูกหนี้มั่งอันนี้ฝั่งลูกหนี้เนี่ยมันก็เป็นไปก็เป็นความยากที่ทางอย่างสมาพันธ์เนี่ยเขาก็โอ้โหไฟแบบไฟจนไม่รู้จะไฟยังไงแล้วว่า
อะฮะ ครับ เออ ครับ อืม อืม
และข้อเสนอ8อย่าง9อย่างเขาผมก็ว่าโดนใจทุกข้อเลยนะ
ครับ ครับครับ
แต่ว่ามันพอไปโดนใจภาค
อืม
หลักการเนี่ยพอมันไปถึงภาควิธีการเนี่ยเสร็จทุกที
อืมอืม
เสร็จทุกทีวันนี้ทั้งสภาหอสภาอูฐและสมาพันธ์เนี่ย
ครับ อือฮึ
เอาว่าเรื่องสินเชื่อฟื้นฟูเนี่ย
อือฮึ
ผมว่าเขาก็จะแปลกใจว่ามันยังติดอะไรที่ปล่อยไป 20,000 กว่า
ครับ
อืม
ถ้าฟังรายการนี้อยู่เนี่ยก็จะไม่ต้องแปลกใจแล้วแหละ
เออ มีแต่พวกเรานะที่คอยมอนิเตอร์เฮ้ยผ่านไปแล้ว10อาทิตย์เดี๋ยวไปเท่าไหร่
20,000 กว่า
มีการเบิกจ่ายใช้ไปเท่าไหร่เออ
ทำไมพักทรัพย์พักหนี้ ทำไมพักทรัพย์พักหนี้อาจารย์นราบอกแค่900กว่าหาย
ครับ ครับ
<chuckles>
เฮ้ยถ้างั้นเอามาสัก
เออ
90,000 ออกมาเลยดีกว่าไหม
อะฮะครับ
นะ ทิ้งไว้สัก10,000 ล้านพอละกัน
อือฮึ
เฮ้ยแต่ตอนที่คุณไปคุยอยู่บนโต๊ะคุยเรื่องโกดังพักหนี้กันละเอียดแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ ครับ
หรือกลับมาเอ้ยอ้าวทำไมเสียท่าวะกูไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยวะ
เออ <laughs>
มีหลายเรื่องครับมีหลายเรื่องครับไม่ได้ตำหนิหรือไม่ได้บูลลี่
เออ อะฮะ เออ
อืม
อะไรนะ
อะฮะ
มันมีอีกหลายมิติที่ภาคการเงินที่ทางภาคเอกชนเขาไม่รู้จริง
อืม อะฮะ
มาดูรายการเราหรือว่าให้เรา3คนไปช่วยบรีฟให้ฟังก็ได้นะ
เออ ครับเออครับ
จะได้กระจ่างว่าเวลาขอแต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้พอไปถึงท่านนายกครับอย่างนี้ปั๊บ
อะฮะ
นะฝั่งราชการบอกได้ครับท่านไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูให้
อืม อืม
ครับเอกชนก็เสนอไปแล้วปั๊บไม่ดูบูโรโอ้โห
<chuckles> เออ
มันถ้ารอบนี้ออกมาแบบว่า
เออ
เขาเรียกว่า ไม่เป็น NPL ก็มีสิทธิ์กู้ได้กองทุนที่ว่านี้
อืม
อาครับ
อันนี้เฮแน่ แต่ว่า
เออ
พอถึงเวลามันอาจจะได้สักอย่าง 20,000 ล้าน 30,000 ล้าน
<chuckles>
มันก็หนีไม่พ้น ability to pay
<laughs>
อืมอืมอืม
เออ ครับ
วันนี้ผมไม่เห็นมีหน่วยงานไหนเสนอเรื่องปล่อยกู้โดยที่ ผ่อนปลนเรื่องการดูความสามารถชำระหนี้
อืม
ในช่วง1ปีข้างหน้าก่อน
ครับเออๆ
step 2 3เนี่ยปี2ปี3ปี4ค่อยไปผูกกับ ability to pay ผูกไปเลย
อืม
นะครับอาจจะสตาร์ทที่ 20% 50% แล้วก็ 80% 100% ที่หลังก็ได้
ครับ
เพราะผมเชื่อเลยว่าด่านนี้ผ่านยาก
เออ เออใช่
รายได้ตกผม900รายเนี่ยผมเพิ่งพบไม่เกิน5ราย
ใช่ อืม
ที่มาปรึกษาผมเนี่ยแล้วรายได้ไม่ตกอย่างวันนี้ล่าสุดเนี่ย
ครับ อืมอืม
รายได้ไม่ตกขายเครื่องมือเครื่องจักรกลการเกษตรนครสวรรค์
อืม อืม
ครับอือฮึ
รายได้ไม่ตกครับ
เออ
วันก่อนก็ไปเจอเคมีภัณฑ์ทางการเกษตรรายได้โตครับ
ครับโอ้
ขายโทรศัพท์มือถือครับขึ้นครับ
อะฮะเออ
แต่ร้านอาหารโรงแรมท่องเที่ยว
อา
ขายของรับเหมาก่อสร้าง
อือฮึ
ไม่มีใครยืนอยู่ได้เกิน
อืม
อืม
50% 70%
เออครับ
คำถามคือหนี้ที่มีอยู่ก็เต็มมือ
เออ
จะไปขอกู้ใหม่แบงก์ก็มีคำถามว่าของเก่ายังจ่ายไม่ได้แล้วของใหม่จะเอาที่ไหนจ่าย
เออจะมีปัญญาที่ไหนมาจ่ายเออ
ขนาดไม่ดูเครดิตบูโรแค่คำถามนี้ก็ไปแล้ว
ครับอือฮึ
ท่านคิดว่าอันไหนสำคัญกว่าล่ะคราวนี้
เออ เออ
ประวัติการเงินหรือความสามารถชำระหนี้
ความสามารถในการชำระหนี้น่าจะต้องสำคัญที่สุดตอนเนี้ย
ถ้าเขาไม่อยากปล่อยอยู่เฉยๆเขาไม่อยากปล่อยผ่านข้อหนึ่งไม่ผ่านข้อหนึ่งเขาก็อ้างอีกข้อหนึ่ง
นะครับ ครับ ครับ
ใช่ไหม
<chuckles> อะฮะ
รักษาเครดิตแทบตายตอนนี้รายได้ไม่พอ
เออ
ครับ
อา
เอาแต่รายได้ดีแต่เคยมีสะดุดนะคะ
อืม
คเออก็ไม่เข้าเกณฑ์อีกอือฮึ
เพราะฉะนั้นก็เลยกลับมาที่ body แล้ว
อืม
ตกลงให้ตั้งกองทุนแม้ว่าเป็น NPL ก็ปล่อยได้กองทุนให้มันชัดๆเลยครับเสนอเลยครับ
ครับ อืม
ว่าจะให้ใครรัน
อืม อืม
จะภายใต้เงื่อนไขพรก.ออกใหม่ไปเลย1 2 3 กองทุนพิเศษ
อือๆอือฮึ
มีกองทุนที่1กองทุนปล่อยกู้กองทุนที่2กองทุนรับซื้อหนี้
อืม อืม
AMC
ครับ อือฮึ อืม
แยกไปเป็น2กองเลยครับแล้วก็ตั้งหน่วยงานใหม่ที่ท่านนายกพูดถึง
อืมอืม อืม อา
อยากให้มี center หน่วยงานขึ้นมาดูแลเป็นเรื่องเป็นราวเลยนี่นะครับท่านนายกก็ตั้งแต่ว่า
อืม
ทางฝ่ายเอกชนก็ต้องขอชี้เป้าให้เขาไม่งั้น เดี๋ยวฝ่ายราชการก็บอกโอเค
อืม
ปล่อยกู้เหมือนเดิมในระบบแบงก์เรียบร้อย
อา <chuckles> จบกันจบกัน <chuckles>
250,000 ล้านของอาจารย์อารักษ์นับไปเถอะอาจารย์แกนับทุกวันแล้ว
เออ ยัง เออ ยังค้างท่ออยู่เต็มไปหมด
ยังไม่รู้
<chuckles>
เต็มเลยครับเต็มเลย
ท่านผู้ว่าการ
ครับ
ตอนนี้ได้ไป 40,000 อืม
แบงก์ชาติบอกว่ารอ6 เดือนใช่ไหม
ครับ
<chuckles>
6 เดือนก็คงจะไปกันหมดแล้วล่ะครับ
อือฮึ
อืม
เออใช่ๆ
วงเงินก็ไม่ยุบแล้วครับแต่ว่า SME ไปก่อน
เออ ไปกันหมดแล้วใช่
ครับ
ครับ
อะฮะเออ
ดังนั้นเห็นด้วยกับการตั้งกองทุน
ครับ
เห็นด้วยกับการผ่อนปลนแต่ว่าไม่ใช่แต่เฉพาะพูดถึงเรื่องเครดิตบูโร
อืม อืม
นะครับมันต้องเอาเกณฑ์การปล่อยกู้เนี่ยมาผ่อนปลน
ครับใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดเอาเกณฑ์การปล่อยกู้มาผ่อนปลนมันแปลว่ามันไม่ได้อยู่ในหลักเกณฑ์ปล่อยกู้ตามมาตรฐาน
อะฮะ
ที่แบงก์ชาติกำหนด
ครับ
ก็ต้องเสนอขอดึงมันออกมาจากระบบ
อืม อืม
นะครับอันนึงเนี่ยผมกลับเห็นด้วยกับท่านนายกสมาคม
อะฮะ
ภัตตาคารไทยนะ
อืม
ครับ
ว่าเขาพูดว่า ถ้าปล่อยกู้ตามรายได้ยังไงก็กู้ไม่ได้
อืม
แต่มันเป็นแค่รายได้มันช็อตไปชั่วคราว
อืม
ปีหน้ามันก็อาจจะดีขึ้นแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นหลักฐานในการปล่อยกู้เนี่ย ต้องยอมก็เรียกว่าต้องแฟร์ร้านค้าที่ยื่นภาษีปีที่แล้วถอยหลังไปสัก3ปีเอามาเฉลี่ยเนี่ย
อืม อาๆๆ
สมมุติว่าปีหนึ่งเขาขาย 1.5 ล้าน
ครับ อืม
กู้ได้ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็กู้ได้ 30% ของ
อือฮึ
1.5 ล้านก็แค่ 450,000
450,000อะฮะ
นะครับร้านค้า ปกติ100 บาท
อืม
เสียภาษีบุคคลธรรมดาเหมาจ่ายหักค่าใช้จ่าย 60%
อือฮึ
ก็ควรจะได้
อืม
60% แต่
อืม
หั่นลงมาเหลือ 30% ก็คือสัก6 เดือนก่อน
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยผมก็คิดว่ามันมี logic คิด
ครับ
บริษัทที่เป็นร้านอาหารเป็นบริษัทยื่นไป5 ล้าน
อืม
ถ้ายื่นในนามนิติบุคคลเข้าระบบเรียบร้อยปกติต้นทุนอยู่แถวๆสักเต็มที่ก็ให้เต็มที่ก็ 80%
อือฮึ
80% ของ5 ล้านก็คือ4 ล้าน
อืม
4ล้านจะกู้4
ครับ
ล้านก็เยอะไปก็ยันไว้สัก6
เออ
เดือนก็2 ล้านคือ 50%
ครับอะฮะ
ไอ้อย่างนี้มันก็มีฐานคำนวณแล้วก็มีเหตุผลว่า
เออ
อดีตมันมีเคยมีค้าขายมีต้นทุนมีค่าแรงคนอยู่ในนี้
ใช่ ใช่
บุคคลธรรมดาคุณระบบภาษีก็เหมาจ่าย 60% อยู่แล้ว
อะฮะเออ
แต่ถ้าเป็น บริษัทนิติบุคคลก็ตามจริงก็โดยเฉลี่ยร้านเน็ตๆก็เหลือสัก 20% 30%
อืม เออ
เนี่ยผมกลับคิดว่า ถ้าสมาพันธ์ SME จะเสนอในแนวแบบนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะไปแก้ปัญหาเรื่องการไปเทียบกับยอดรายได้ซึ่งพอเทียบรายได้ปีนี้เป็นไงฮะพี่บัวอาจารย์
อืม อืม
อืม
โอ้โฮ
ไม่ต้องพูดเลย
มันเปิดมา6 เดือนแล้วแม่งเจอ
เออ
โควิด2รอบมันขาย
ใช่
ใช่
จริงๆได้เดือน2เดือนเอง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไปดูตัวเลขยังไงก็ปล่อยกู้ไม่ได้
อืม
อะฮะ
ผมเสนออย่างนี้ก่อนครับ
โอ้ก็เรียกว่ายังดูแล้วเนี่ยยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สำหรับSME ที่จะเข้าถึงแหล่งเงินสินเชื่อเติมสภาพคล่องแก้ปัญหาอะไรต่างๆถึงแม้ว่าวันนี้นายกจะรับข้อเสนอไปแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนที่จะเป็น
อืม
solution ได้
ครับ
นะครับ